สวัสดีครับ วันนี้หน่วยการจัดการความรู้วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลขอนำเสนอ CMMU Share and Learn นะครับ โดยในตอนนี้จะเป็นตอนสุดท้ายหรือตอนที่สามนะครับ ของสรุปบทความ สิบสอง บทเรียนทางการเงินที่สำคัญ จากหนังสือ Just Keep Buying ของ Nick Maggiulli นะครับ โดยสรุปมาอีกทีหนึ่งจากบทความใน Blockdit ของ The Great Journey นะครับ ตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายนะครับ กดติดตามครับ บทเรียนสำคัญประเด็นประเด็นบทเรียนสำคัญประเด็นต่อไปจากหนังสือ Just Keep Buying นะครับ เพราะไม่มีใครรู้ว่าวันข้างหน้าตลาดจะเป็นอย่างไร การกระจายความเสี่ยงจึงสำคัญนะครับ หลากหลายเหตุการณ์และความผันผวนในตลาดอาจจะส่งผลกระทบต่อพอร์ตการลงทุนของคุณได้ การกระจายความเสี่ยงหรือการลงทุนในทรัพย์สินที่มีความหลากหลาย จึงเป็นเรื่องที่ควรจะกระทำนะครับเพื่อช่วยลดทอนความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากสภาพการในตลาดณขณะนั้นนะครับ บทเรียนต่อไปก็คือตลาดขาลงคือโอกาสทอง จงกล้าในวันที่คนอื่นกลัว เพราะตลาดขาลงคือช่วงเวลาที่โอกาสในการเข้าซื้อเปิดกว้างมากที่สุด อีกทั้งยังเป็นช่วงเดียวที่คุณสามารถจะทำกำไรได้อย่างเป็นกอบเป็นกำจากสินทรัพย์นั้นๆนะครับ บทเรียนต่อไปนะครับ ใช้เหตุผลในการลงทุนไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบการลงทุนที่ดีคือการลงทุนที่ปราศจากอารมณ์หรือความรู้สึกเข้ามาเป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจ เราทุกคนควรมีกรอบหรือกติกาที่ตนเองตั้งขึ้นมาใช้ในการลงทุน อาทิเช่น มีเหตุผลที่จะทำให้คุณขายทรัพย์สินในมือออกไป ได้แก่ต้องการปรับพอร์ตการลงทุนของตนเอง สินทรัพย์นั้นมีประสิทธิภาพต่ำและต่ำลงและไม่ได้ให้ผลตอบแทนตามที่ประเมินไว้ หรือแม้กระทั่งขายเพื่อนำเงินมาใช้ฉุกเฉินภายในครอบครัวเป็นต้นนะครับบทเรียนสำคัญประเด็นสุดท้ายนะครับ เงินเป็นสิ่งสำคัญแต่สินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดคือเวลา เป้าหมายที่แท้จริงของการลงทุนคือการได้การได้มีเวลาใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ พึงระลึกไว้เสมอว่าเงินที่คุณหามาได้ควรตอบสนองเป้าหมายและคุณค่าที่แท้จริงในชีวิตของคุณ และอย่าลืมหาตรงกลางระหว่างการเก็บสะสมความมั่งคั่ง และการมีความสุขไปกับชีวิตในแต่ละวันนะครับJust Keep Buying เป็นหนังสือการเงินการลงทุนขั้นพื้นฐานที่อ่านง่ายมาก แม้ว่าจะยังไม่มีฉบับแปลภาษาไทย แต่ด้วยความอ่านง่ายของมัน ผู้เขียนจึงมั่นใจว่าเหมาะกับผู้อ่านทุกประเภท รวมถึงผู้ที่ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงก็สามารถที่จะทำความเข้าใจและสนุกไปกับหนังสือได้ ไม่ยากเย็นนะครับ Just Keep Buying พูดถึงการใช้ชีวิตและไลฟ์สไตล์ของมนุษย์ที่สอดคล้องกับการลงทุนและการใช้จ่ายอย่างเช่นการลงทุนเมื่อถึงเมื่อไหร่ถึงจะดีหากมีเงินเท่านี้ควรควรออมเงินก่อนหรือนำไปลงทุนดีรวมถึงเราต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะเกษียณได้ทุกหัวข้อทุกแง่มุมได้รับการนำเสนอผ่านเรื่องราวชวนติดตามและข้อมูลทางสถิติที่แม่นยำช่วยให้คุณทำความเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้นและสนุกไปกับมันได้ ครับนั่นก็คือทั้งหมดบทสรุปของ สิบสอง บทเรียนสำคัญทางการเงินจากหนังสือ Just Keep Buying นะครับที่สรุปมาแล้วโดย Blockdit ของ The Great Journey ณ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านสามารถอ่านบทความฉบับเต็มตัวนี้ได้ได้ใน Blockdit เว็บไซต์นะครับตามลิงก์นี้นะครับหรือว่า Search ด้วยชื่อเรื่อง สิบสอง บทเรียนสำคัญทางการเงินจากหนังสือ Just Keep Buying และในในในเว็บไซต์ Blockdit ได้ตามตามรายละเอียดตรงนี้นะครับและขอได้โปรดติดตาม CMMU Share and Learn จาก CMMU เค เอ็ม Unit ได้ในโอกาสต่อไปนะครับขอได้รับความขอบคุณครับและสวัสดีครับสวัสดีครับ